โรงเรือนเพาะปลูกต้นกัญชาแบบปิดที่บ้านสวนเราเพื่อนกันตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม ถูกปล่อยทิ้งร้างแล้วก็กลายเป็นที่ปลูกกล้วยแบบนี้ครับนายสำลีรักสุทธีสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจ หนองมองพารวยเปิดเผยบอกว่าได้ปลูกกัญชา 500 ต้นเป็นเงิน 200,000 บาท แต่ว่าขนาดนี้เหลือเพียง 2 ต้น เพราะไม่มีตลาดรองรับทั้งนี้ก็คาดหวังบอกว่าให้นายอนุทินชาญวีรกูลจะส่งเสริมการปลูกกัญชาเสรีและก็หาตลาดให้ ส่วนที่แปลงปลูกกัญชาเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน คนโคราชรักกันตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองนครราชสีมานายมนตรีเยี่ยมสูงเนินประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน คนโคราชรักกัญชา ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากนโยบายกัญชาเสรี ส่งผลไม่สามารถที่จะสามารถขายผลผลิตได้ครับทำให้สมาชิก 432 คนได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้นโยบายกัญชาเสรีก็ทำให้วิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกกัญชาทั่วประเทศได้รับผลกระทบ เนื่องจากใบรากต้น ผลผลิตช่อดอก และก็สารสกัดขายไม่ได้ ก็ทำให้ราคาตก รวมทั้งยังมีกัญชาจากต่างประเทศเข้ามาจำนวนมากด้วยครับ จึงคาดหวังว่ารัฐบาลจะนำกัญชากลับมาเป็นสารเสพติดเช่นเดิม และก็ส่งเสริมให้ปลูกกัญชาสำหรับการแพทย์เท่านั้น เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้กัญชากระจายไปทุกครัวเรือน ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับชาวบ้านบวกครกหลวงพัฒนาหมู่ที่ 5 ตำบลท่าศาลาเขาก็ไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นของโรงงานแปรรูปกัญชาที่ตั้งอยู่ในชุมชน ชาวบ้านเขาบอกว่าในพื้นที่มีประชากรค่อนข้างหนาแน่นครับแล้วก็เป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์มากกว่าเกษตรกรรม ไม่ควรอนุญาตให้ปลูกกัญชาแล้วก็มีโรงงาน เพราะว่ากลิ่นมันไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านจึงขอให้ภาครัฐเข้ามาตรวจสอบแล้วก็พิจารณาระงับหรือว่ายกเลิกใบอนุญาตการปลูกกัญชา ทางด้านของนายวีรพงษ์วงแสนศรีนิติกรชำนาญการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าเบื้องต้นได้รับทราบถึงข้อกังวลของชาวบ้านและก็จะทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพิจารณาต่อไปครับ